การใช้คำว่า真的真的吗真的假的ทั้งสามคำนี้ใช้ยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ มาดูที่คำแรกนะคะ คำว่า真的真的คำนี้แปลว่าจริง จริงๆ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ我真的好想你我真的好想你我真的好想你ฉันคิดถึงเธอมากจริงๆ คำว่า我แปลว่าฉัน คำว่า真的จริงๆ คำว่า好คำนี้แปลว่าดีนะคะ แต่ในประโยคนี้แปลว่ามาก คำว่าเฉียงเฉียงแปลว่าคิดถึง และคำว่าหนีหนีแปลว่าคุณหรือเธอค่ะ我真的好想你ฉันคิดถึงเธอมากจริงๆ คำนี้เหมือนเป็นการเน้นย้ำนะคะว่ามากๆ มากจริงๆ เพราะถ้าเป็นประโยคธรรมดาทั่วไปค่ะ我想你ฉันคิดถึงเธอ แต่เพิ่มคำว่า真的เพิ่มคำว่า好เข้าไป我真的好想你ฉันคิดถึงเธอมากๆจริงๆ อีกประโยคนะคะ我真的要走了我真的要走了我真的要走了ฉันต้องไปแล้วจริงๆ คำว่าเย่าเย่าแปลว่าต้อง และคำว่าโจโจแปลว่าไป หากเป็นประโยคธรรมดาทั่วไปนะคะ我要走了ฉันต้องไปแล้ว แต่เมื่อใส่คำว่า真的เข้าไปนะคะ ฉันต้องไปแล้วจริงๆ บริบทของคำนี้ก็เช่น ติดพันการคุยค่ะ บอกลากันหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ไปสักที จนสุดท้ายมันต้องไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องพูดว่า我真的要走了ฉันต้องไปแล้วจริงๆ และเมื่อคำว่า真的เติมคำว่ามาเข้าไปนะคะ คำว่ามาเป็นคำลงท้ายคำถามที่แปลว่า หรือไม่ ไหม真的吗จึงแปลว่า จริงหรือไม่ จริงเหรอ อารมณ์ของคำนี้นะคะ คือผู้พูดค่อนข้างเชื่อในเรื่องที่ฟัง และอยากให้เป็นจริง จึงเพียงแค่ต้องการถามย้ำว่า จริงเหรอ เท่านั้นเองค่ะ และมาอีกคำที่หลายๆคนนะคะ สับสนว่าใช้ยังไง真的假的真的假的คำว่า假假เป็นคำตรงข้ามกับคำว่า真นั่นเองค่ะ แปลว่าหลอก ปลอม ไม่จริง เมื่อนำมาพูดรวมกันจึงกลายเป็นคำถามที่แปลว่า จริงหรือหลอก จริงหรือไม่จริง อารมณ์ของผู้พูดคำนี้นะคะก็คือ ค่อนข้างจะไม่เชื่อค่ะ และมีความสงสัยว่าเรื่องที่บอกนั้นจะไม่เป็นจริง ในหลายๆประโยคนะคะ เราจะถามว่า真的吗หรือว่า真的假的ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือความสงสัยในตอนนั้นค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ今年我们会去北京。今年我们会去北京。今年我们会去北京。ปีนี้พวกเราจะไปปักกิ่ง หากถามว่า真的吗ความรู้สึกก็คือถามว่าจริงเหรอ ไปจริงๆเหรอ ก็คือเชื่อไปแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจ แต่ถ้าพูดว่า真的假的ความรู้สึกก็คือไม่ค่อยเชื่อ จะไปได้ยังไง จะเป็นไปได้ยังไง ประมาณนี้ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ我真的好想你ฉันคิดถึงเธอมากๆ หากตอบว่า真的吗ความรู้สึกก็คือ จริงเหรอ เชื่อ แค่ต้องการเน้นย้ำหรือว่าฟังอีกครั้งว่าคิดถึงจริงๆค่ะ และหากตอบว่า真的假的ความรู้สึกก็คือไม่เชื่อ มาพูดอะไรแบบนี้ต้องการอะไรประมาณนี้ค่ะ我给你钱我给你钱ฉันจะให้เงินคุณ คำว่า给给ในประโยคนี้ออกเสียงว่าเก๋นะคะ แปลว่าให้ และคำว่าเฉียน เฉียน แปลว่าเงิน我给你钱ฉันจะให้เงินคุณ หากถามว่า真的吗ก็คือเชื่อดีใจที่จะได้เงิน และหากถามว่า真的假的ก็คือไม่เชื่อ จะมาให้เงินทำไม มีความสงสัยนั่นเองค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ你中了彩票你中了彩票你中了彩票คุณถูกลอตเตอรี่ คำว่าจง จง เขียนเหมือนกับคำว่าจงที่แปลว่าประเทศจีนหรือว่าตรงกลางเลยนะคะ แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ คำนี้แปลว่า ตี ทุบ และคำว่าฉายเพี้ยว ฉายเพี้ยว แปลว่าลอตเตอรี่ จงฉายเพี้ยว แปลว่าถูกลอตเตอรี่ค่ะ คุณถูกลอตเตอรี่ หากถามว่า真的吗ก็คือเชื่อไปแล้วค่ะ ฉันถูกลอตเตอรี่ ดีใจ แต่ถ้าถามว่า真的假的ก็คือแทบไม่เชื่อค่ะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลย ฉันถูกจริงๆเหรอ ก็คือถามด้วยความสงสัยค่ะ